สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ อยู่เพื่อพระคริสต์หมายถึงอะไร การมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์หมายถึง การตระหนักถึงการเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ และการให้พระองค์ทรงนำทางในชีวิตของเรา เราไม่ได้พยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้ามากขึ้น เพราะเราได้รับพระคุณความโปรดปรานจากพระเจ้ามากสมบูรณ์ที่สุดเรียบร้อยแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์ เราได้ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ในพระคริสต์ และมีชีวิตจิตวิญญาณใหม่ ใจใหม่ที่เหมือนพระองค์ในพระองค์ ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดได้เป็นใหม่ทั้งสิ้น การมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์หมายถึง การให้พระคริสต์ทรงแสดงออกผ่านเรา และให้ผลของพระวิญญาณปรากฏในชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกว่า เราได้ตายไปกับพระคริสต์ และชีวิตของเราได้ถูกซ่อนไว้ในพระองค์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า ดังนั้นการมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์คือ การยอมให้พระองค์ทรงเป็นชีวิตของเรา และให้พระองค์ทรงนำทางเราในทุกๆด้านของชีวิต การมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ไม่ใช่การพยายามทำตามกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับ แต่เป็นการตอบสนองต่อความรักและพระคุณความโปรดปรานที่พระองค์ได้ประทานให้เราเรียบร้อยไปแล้ว ต่อให้เราบางครั้งไม่ตอบสนองต่อพระคุณความโปรดปรานนี้ก็ตาม พระองค์ก็ไม่เอาความรอดโดยพระคุณความโปรดปรานนี้ไปจากเรา เพราะพระองค์โปรดประทานให้กับเราเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกแล้ว จึงเรียกว่าพระคุณความรอดในพระคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ